สิงโตตัวนี้ไม่ร้องไม่รำคาญ ไม่คำราม สิงโตตัวนี้น่ารักค่ะ สิงโตตัวนี้บอกว่าดุไหมคะ สิงโตตัวนี้ดุไหมคะ อ้าวหลุดแล้วค่ะ เอาหัวขึ้นหน่อย สิงโตตัวนี้ต้องทำท่าอย่างนี้ ทำท่าดุๆแป๊บหนึ่ง อันนี้ลูกสิงโต ลูกสิงโตน่ารักจังเลยไหนลองทำ
ลูกสิงโตมันดุ
ทำท่าคานคานทำท่าคานคาน
ลูกสิงโตมันดุนี่
ในสิงลูกสิงโตคานได้ไหมว้ายคานได้ด้วย ลูกสิงโตสัตว์ใส่ตูดได้ไหม
ได้
ใส่ตูด ดุกดิกดุกดิกดุกดิกโอ้ย สิงโต สิงโตที่เขาไอ้นี่เหรอเฮ้ยดุกดิกดุกดิกดุกดิกน่ารัก จ๊ะเอ๊ะ สิงโตใจดี สิงโตไม่ร้อง สิงโตไม่ดุ สิงโตไม่กัดใช่ไหมคะ
ตาปู
ฮะตาปู ตาปู
พ่อเป็นเด็กไง
ตาปู
ก็เป็นเด็ก
ตรงหัวมันน่ารักดีลูก ถูกต้องโอ้คานใหญ่เลย สิงโตตัวนี้คานใหญ่เลย อันนี้เป็นลูกใช่ไหม ลูกสิงโต แล้วลูกสิงโต มาม่ามาม่า มาม่ามาม่ายิ้มสวยๆกัน
มาม่ามาม่า